เปิดตัว
2 3
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ตัวนี้เป็นกำมะหยี่เป็นเหมือนตัวใหญ่ที่
ไอเก็บจะไม่อยู่
ใช่
เราต้องทำหน้าแบบ เขาสอนมาว่าวันนี้ให้ทำหน้าแบบฮิปฮอปครับ
หยุดก่อนเรา spoil ปะเนี่ย
ไอพี่บุ๋มอ่ะ ตั้ม
ทุกคนค่ะมาดูนะคะใน kambumfactory นะคะวันนี้ของเยอะมากใครชอบ art toy หรือว่าใครอยากได้อะไรนะคะจึงมาเจอกันใน kambumfactory ได้เลยนะคะเจอกันค่ะ
เดี๋ยวปักลิงก์ให้เลยเข้ามาตามลิงก์เลยนะคะ
อ่ะทุกคน
ทุกคน
ค้างไหมคะทุกคนอ๋อต้องเอา Wi-Fi ออกก่อนปะ
อ๋อ
มาวันนี้เดี๋ยวดู
วันนี้ถ่ายงานมาครับไม่เคยทำผมทอง
861
จริงๆถึงพันแชร์สวัสดีครับ
จ่ายแล้วนะหมด
ขอ
ประตัวนะครับ
บูชิงช้า
บูชิงช้าอุ้ยขอโทษครับ
พอพาน875หมดแล้วค่ะ
พอพาน875หมดแล้วครับ พอพาน880
อุ้ยสีก็สวย
ใช่เป็นสีอย่างนี้
คนสวยมาก
420
วันนี้ลดจริง
มี482หมด
คืออะไรอ่ะ
ๆแล้วเหรอ
ได้ปะ
หักออกสองจุ่มค่ะพี่นนท์หักออกยัง
อ๋อบูส่วนเล็กหมดไปแล้วครับ
ดีเดิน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 เดินเดิน
มีคน F แบบ
มันหินสมบัติอ่ะ
รหัสอะไรนะ
เปิดแล้วมัน
8ตัว
อ๋อเขารัดหนังยางไว้
ไหน
เวอร์สุดละเออ
จุ่ม
ลิซ่าห้อยกระเป๋าหลุยส์วิตตองคิปออล หนูเห็นอยู่ ลิซ่าห้อยคลิปออนี้1,090นะคะ
จะหมดแล้วนะครับตอนแรกมี30อันได้อ่ะนี่มัน
เด็ก99ค่ะ
ใช่ตอนนี้จะหมดแล้วเหลือแค่7อันสุดท้ายนะครับ7อันสุดท้ายดอเด็ก99 1,090 บาทเท่านั้นนะ ถ้าใครยังไม่มี F วันนี้แหละ ปากเป็นแผล
เออปากหนูก็เป็นแผล
นอนน้อยไง
อากาศร้อนนอนน้อย
ว้ายโรคติดต่อปะคะเนี่ย
ไม่พอ
แม่ฟังนะราคาดีมาก950 บาท950 บาทอันนี้เป็นผู้ชาย950 บาท D104 D104 คือตัวผู้ชาย950 บาท ตัวผู้หญิง ตัวผู้หญิง950 บาทเหมือนกัน
ปล่อยเป็ดไปแล้วครับ
950 บาท D103 ค่ะ D103 D104 D103 ค่ะ
ปู่เราต้องการจุ่มอะไรที่ราคาดีๆมีคนขอ request มา ใช่ จุ่มขายลิง
อันนี้หมดอันนี้หมด อันนี้ D1 ยกเลิก D104 ให้หน่อย
เพิ่งเดินทางมาจากต่างประเทศ
ผู้หญิงนะคะ D104 โอ้ย lemon in melon เมลอนเลย พี่พีเต้นเร็ว melon in melon เมลอนเลย melon in melon เมลอนเลย เมลอนคิวร้อยอุ้ย399ดูตัว
สีแบบหวานแหวว
อุ้ย
คนนี้อะ
โอ้ยน่ารัก
น่ารักมาก
ทำไมน่ารักขนาด
พี่จุ๋ม
มังคุดเหรอ
ไม่รู้แต่ตามนตลก
น้องกินโซเดียมเยอะไปน้องตาบวม
ฟังเหมือนอีแก้วเลย
น่ารักอะตัวเนี้ยสองตัวนี้น่ารักยกบล็อกให้
หล่อนมันเอฟอันนี้เนี่ย
Baby Three เต็มตัวที่191 C Cat 191 ค่ะ C Cat 191 550 บาท
320หมดแล้ว
ทันเปล่า
เรียบร้อยอ่ะ
ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้
เฮ้ยนี่กล่อง
ขอดูหน่อย
กล่องของพี่นนท์กล่องของพี่นนท์
อันนี้ของหนูอันหนึ่งพี่นนท์ขอ
เอา
พี่นนท์เอาอีกตัวหนึ่งพี่พีช
น่ารักมาก
พี่จุ๋มไปเอาอีกอันหนึ่ง
เป็นหนังเรื่องแรกที่ดูด้วยกัน
อ๋อนี่นี่นี่
นี่ครับเขี้ยวกุดนะ น่ารักมาก ใครเคยดูมันเป็นการ์ตูนที่ผู้ชายขี่มังกรน่ะ แต่ว่ามันไปเอ็กกับลาบูบู
ตอนแรกมันเป็นแมวใช่ไหม แล้วมันก็จะกลายร่างเป็นตัวนี้
ไม่ใช่
เดี๋ยว
กำลังงง
นิทานพื้นบ้านหรือเปล่าคะนั่นนะ
นิทานอีศพหรือเปล่าครับ
กำลังงงว่าเรื่อง
เธอดูเรื่องปลาบูทองหรือเปล่า
นี้
อุ้ยน่ารักจังเลยค่ะ
งานดีมาก งานดีสุดๆเลย
เหมือนเซรามิกเลยเนาะ
ใช่เหมือน
เซรามิก
อุ้ย
อุ้ยน่ารัก
ฝากถือหน่อย
ค่ะค่ะค่ะคนสวยค่ะค่ะ
พี่จุ๋มน่ารัก อุ้ยหลบพี่ระวังน้องหล่นดิ
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ระดับได้ไหม
ดูงาน detail หมด
เอายกหมดแล้ว สวย
ตัวนี้น่ารักมากเดี๋ยวรอดูนะ
ยกบล็อก
เพราะอันเนี้ยงานคนตามหากันอยู่
เก็บค่ะ
หนูยกบล็อกเอาไปตั้งตู้เลย
เหมือนพี่บุ๋ม
เอาไปตั้งตู้เลยเก็บการ์ดให้หนูเลยพี่
อุ้ยน่ารักอันนี้น่ารัก
แก้มบุ๋มมาก
มันคือคุณบุ๋มเลยค่ะ
อันเนี้ยคนงานตามหา หนูได้มาแค่คาตั้นเดียว
แต่พี่พีทเขาก็ตาถึงเนอะแบบเขาชอบดูของหวานแหววเนอะอย่างกล่องเมื่อกี้เขาไม่แกะเลยอะ
เอาจริงกล่องเมื่อกี้เขาไม่เล่นเลย
เออกล่องเมื่อกี้บอกพี่หมูแกะเลยครับไม่เหมาะกับผมครับผม เขาแกะแต่ของน่ารักอะ
ไปดูแฟนเขาสิคะ
เออแล้วดูพวกเราดูสิดูพวกเราถือสิ
พี่โน
อุ้ยตัวนี้น่ารักมาก
30อะไรไม่น่ะ
ชื่อจิงเจอร์อะไรสักอย่างเลยนะ
ไม่ใช่ secret ใช่ไหมไม่ใช่
ยายขิงเหรอ
secret โคตรน่ารัก
ไว้ยายบุ๋มมากให้ birthday พี่พีชมาก
ตัวนี้ต้องหาค่ะน้องแก้มอ่ะ
Happy birthday พี่
Happy birthday พี่พีช
แต่งหน้าเท่านั้นค่ะ พี่จุ๋ม เลี้ยงขึ้นตู้เลยค่ะ น่ารักสุดๆเก็บการ์ดให้ด้วย
อ่ะมองหน้าพี่อีกอะ
อุ้ย
เออทำไมมือเออทำไมมือ
อ่ะออกอันเดียวพอพี่เก่งไอยพี่เก่งว่ะ
ไม่ได้กระต่ายนะ ได้คาปิตลกมาก
แล้วมือเขาแบบเที่ยงมากอะคือแบบ
มันมีคาปิตัวเดียวเลยนะ
เออแล้วมีคาปิตัวเดียวอ่ะ
อยากได้อะไรก็ได้
แต่กระต่ายน่ารักกว่าคาปิเยอะเลยนะ
ก็เอาอีกอันหนึ่งไหมล่ะ
งานนี้ใช่ไหม
นี่ก็เหมือนผมเหมือนกันนั่นนะ
หนูจะไปวางไว้ตู้คาปิบาร่า
เอากระต่ายไปวางด้วยได้ไหม
อุ้ย มี ของเต็มเลย มีคอม แล้วดูคาปิมันนั่งทำงานดูมันท
เออนั่งไงอ่ะ
แย่แล้ว
โอ้ยเก๋อะ
อันนี้ของคาปิเหรอ
ำของคาปิ
เก๋
พี่ปูยกบอพี่ปู
โชว์ทุกคนหน่อย ทุกคน
น่ารักมาก ควรยก box อันเนี้ย
ลองมา
ไม่ต้องสั่งพี่นนท์บอกไว้
อุ้ยแต่แล้วหล่นแหก
พี่ปูยกบล็อก
ขอโทษทีค่ะ
มันยงมันนั่ง
หนูเออต้องอย่างนั้น
ทุกคนมันน่ารักมากเลยอ่ะค่ะ
เป็นแม่เหล็ก
บาราคาปิบาราคาปิบาราคาปิบารา
ควรยก
ฮาคาปิบาราขึ้นตู้เลยคาปิบารา
ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวพอ
มันขายหมดแล้วที่เหลือ
ใช่ที่เหลือเร็วมากก่อนบิ๊บเดียวอ่ะ
เพราะอันนี้สะสมได้นะ อันนี้เป็นรุ่นชักกระปองนะครับ
ชากระป๋องชากระป๋องชากระป๋องแต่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 ชากระป๋องพี่จุ๋มค่ะเอากระดาษสติ๊กมาหน้าร้านหน่อยนะจุ๋ม
ไซส์ S เนาะ อันนี้เป็นสี
อยากกินข้าวเหนียวแกะลำไยจังเลย
เป็นสีครีมนะครับ เป็นสีครีม น้ำตาลครีม พอพาน 880 นะ พอพาน 880 นะ ใครจะเอาไซส์ S นะครับ น่ารักนะ ไซส์ S นะ
ร้องมินเนี่ยนด้วยเขาจะซื้อ
ไม่ร้อง
ปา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 
เออ
ปาปาปา
ยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้
โวเกิน
น่ารักมากเลยนะเนี่ย
จุ่มละ360นะคุณนะ
เพิ่มพิมพ์เพิ่มเท่ากับ8
โชว์ข้างๆให้เขาดูหน่อยได้ไหมคะพี่พีขา
ข้างกล่องเหรอครับ อุ้ยมีหมีทิมด้วยอ่ะ
อันนั้น
ทำไงถึงจะได้
ได้เหรอโอ้
ทุกไลฟ์จริง ทุกไลฟ์จริง
งานมาดูหน่อย
เห็นบอกเป็นสีชมพู
แล้วที่กันมาไปได้บ้าง
สุดยอดอะ
พี่เดียให้ secret หนู
พี่เลือกให้เหรอบล็อกนี้เหรอ
Secret เป็นยูนิคอร์น
D101 หมดแล้ว
คุณหล่อนผลิต secret หลังบ้านปะ เอาความจริงก่อน
ความจริง
โชว์ตัวเดี๋ยวนี้
ความจริงหลังบ้านหนูคือ Pop Mart คือ ปลายูนิคอร์นไอ้กบอีกตัวหนึ่งอะหรือไก่
อุ้ยแต่เป็ดน่ารักอะเจ๊
ได้หรอ
ไอ้กบละ
เฮ้ยพี่บุ๋มจุ่มอะไรก็ได้ตามที่อยากได้อ่ะเขาตัดมาที่หนู
สองตัวสามตัว แต่เดี๋ยวทำรหัสกลับไปตัวหนึ่ง
ป้ายังไม่มีความสุขวันนี้ ยังไม่ได้ตัวที่ชอบ
อุ้ยถ้าเป็ดก็น่ารักเนาะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ แต่พอมันเป็นนั่งใช่ปะ
C cat 329
อ่ะแล้ว secret ก็เป็นปูเหมือนกันเหรอ
อาจจะเป็นปูสีพิเศษหรือเปล่า เป็ดน่ารักเถอะน้องถือถุงอะไร
โทมันน่ารักมาก
เป็ดว่ะ
ว้ายอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
เป็ดน่ารัก
แล้วเป็ดถือห่วงยางด้วยดูดิ
อุ้ยอุ้ย
ไหนคุณแม่ว้าย
เอามาสะพายหัว
ถูกต้อง อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เป็น มันเป็นอะไรนะแต่น่ารักตัวจริงน่ารักฉันได้แล้ว สีดำตลก
อุ้ยน่ารัก
อุ้ยหมูกล่องจุ่มจะหมดแล้วนะ เหลือ 40 ตัวนะครับ
เอียนี้น่ารักมาก
ไม่ใช่ มันคือ
C 329นะ C 329นะ
อุ้ยแล้วนุ่มด้วย
เฮ้ย แขนเขาดัดได้เหรอ
เออว่ะ ใช่ดัดได้ทุกตัวเลย
คุ้มนะอุ้ย
เออจริงจริง
เป็ดน่ารักก็เหมือนสะพายกระเป๋าไปโรงเรียนใส่
เออชีดัด
C cat 329สี่จุ่มละ 450 บาทเท่านั้นแม่
ถ้ามาอยู่ดีไอหมูลูลูนี่มันก็ดังขึ้นมา
เพราะว่าลิซ่า
อ๋อ
เพราะลิซ่าลง story
เป็นบุญของหมู
อันนี้น่าจะเป็นปู พี่นนท์ตัดออกไปก่อนบล็อกหนึ่งเลยละกัน
ซึ่งเราขายมานานมากแล้วนึกออกไหม
เป็นตัวอย่างหมูตัวจริงกัน
เกลียดพี่พีชอะเป็นบุญของหมูลู
อยู่มาตั้งนาน
รองเท้าพี่
ขายจนอ่อม
ขายจนแบบ นี่มันหมูอะไร
อุ้ย
อุ้ยเอ้า secret
อะไรตัวหน้ากอง
แล้ว secret ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน พี่บุ๋มมันคือ secret
อะไร
บ้านี่ไง
อ่ะ
นี่ไง ใช่ปะ
ก็อันนี้มันเป็นนั่งอันนี้มันเป็นยืนอะ เดา
อีน้องตัวนี้อยู่ไหนอะอยากเห็น
จริง
น่ารัก
เล่นมุ่น
หนูแกะไปแล้วของหนูไม่งั้นมันก็จะแกะซ้ำอะเอาออกมาดิอะแกะก็ได้ ตัวนั้นแหละ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้อย่างงี้สิ ไม่แกะไม่แกะ
เอารองเท้าเจ๊
พรุ่งนี้อ่ะ
ก็คือไม่มา C cat 329นะคะ แกมันน่ารักทุกตัว
น่ารักมาก
มีคนถามว่าหมูลูลู
หมูลูลู750 บาทค่ะวันนี้ราคาดีมาก หมูลูลู750 บาทแบบไม่เช็ค
อะไรเหรอ
หมูลูลูแบบไม่เช็คการ์ดนะคะ 750 บาท B 38 B 3อย่าเท้าเดี๋ยวมันหัก B398 นะคะ หมูลูลูคือตัวนี้ค่ะ แบบไม่เช็คการ์ด B398 น่ารักมาก ไม่มีตัวไหนเกลือเลยพึ่งสี
แล้วมันแข็งมาก
เพราะมันสวยอ่ะ มันทอง
B303 นะคะ B303 เหลือ 27 ตัวสุดท้ายพี่ๆค่ะ
มันออกมันเข้มกว่าสวย มันที่โรยแป้งไง
เออ
ใช่
ใช่ยังไงก็สวย
พี่ไม่ตั้งใจขายของอะไรก็ไม่รู้
นิดหน่อย
ฮะ
ทำสีให้ได้ไม่เป็นดีนะผู้บริหารเพียว
ก็เพียงผมพูดไงก็รอผมคัดเดี๋ยวไปขายให้
ตอลิง202โคตรอร่อย
ทำไมอ่ะ
พี่พีจะถามเลยว่าแกะได้ไหม
แกะได้แกะเลยอันนี้คือเอามาให้ test กัน
ลอลิงถูกแล้ว
พี่พีไม่กล้าแกะเป็นคนเลย
แล้วชิ้นใหญ่พี่บุ๋มเพราะว่าใช้หนัง
อร่อยมากอันเนี้ย
เดี๋ยวเขาจะ
เหมือนวิงแซ่บ
อันนี้คือรอบสองอะที่เอามาแล้วรอบนี้เอามาเยอะมาก
แล้วใหม่ล่าสุดไม่คืนไม่
เอามากี่อันนะ
มีเอามาหลายอันพี่บุ๋ม
มีอย่างละไม่เยอะนะครับ
โคตรอร่อย
มีอย่างละไม่เยอะนะครับใครจะซื้อซื้อไปเลยนะ
ลอลิง202
วิงแซบรอลิง202นะคะ
พี่บิวอร่อยขอมีให้พี่อันหนึงไหม
เอามาอย่างสองเอาสองอ่ะแต่คุณยังมีเยอะไง
ไหนบอกว่าให้เอามาละสาม
ให้พี่บุ๋มก็ได้
มันบอกสอง
ให้ไปก่อนก็ได้อะ
จะบอกว่า
รส sour cream ก็อร่อย
ที่สุด
เรื่อง
อันนี้รักและพบ
เรื่องขนมและอาหารอะ
ไม่
ทุกคนจะมีชีวิตชีวา
คือมันอร่อยจริงๆคืออยากแบบ
เรื่องขนมและอาหารและเครื่องดื่มอ่ะบุ๋มไม่เคยพลาดเลยนะ จริงๆ ถ้าบอกว่าอร่อยแปลว่าอร่อยครับ
เชื่อหนูเถอะ
คือรสอะไรนะ
ไม่อร่อยหนูก็พูดว่าไม่อร่อย
ใหม่ล่าสุด
ใช่
อย่างอันไหนไม่ได้ปุ๊บหนูจะชิมแล้วรู้ก่อนเลยว่าอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ผ่าน
คือ ถ้าไม่ได้บุ๋มจะแบบใส่หน้าแบบไม่ได้100ถุง
จะได้สดใหม่
เอาจานมาเทให้เขาเป็นไม่ต้องหรอก
อันนี้รสอะไรอะ
นี่มี
โนริสาหร่ายค่ะ
โนริสาหร่าย
รสอุ่นรส
มี30ถุงเองอ่ะ
โนริสาหร่าย
เฮ้ยอร่อย
โนริสาหร่าย
ผมชอบกินโนริอยู่แล้วอ่ะ
ไอเดลชอบตายเลยเนี่ย
ใช่
แก